สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้อยู่กับ KOMATSU PC 200 รุ่น 7 ครับ อยู่กับงานโยนดินครับคุณผู้ชม ด้านข้างขวามือเองก็จะเห็นอาร์มแวบๆครับ เห็นบูมเห็นอาร์มแวบๆเป็น PC 200 รุ่น 5 แล้วก็ SK 200 Mark III ครับคุณผู้ชม แต่ว่างานนี้เราให้เป็น PC 200 รุ่น 7 ครับ เป็น พระเอกนะครับ สำหรับรุ่น 7 เองก็ถือว่าเป็นรถขุดที่ บ้านเราให้ความนิยมสูงครับผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วนะครับ เมื่อตอนที่เขาเปิดตัวใหม่ๆนะครับ เมื่อย้อนไปประมาณสัก10 ปีนะครับ เขาเองก็ถือว่า ฉายแสงได้เจอตลาดเหมือนกันครับผู้ชม PC 200 รุ่น 7 ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นรุ่น 5 รุ่น 6 บูมอาร์มเขาค่อนข้างจะเล็กๆครับผู้ชม ก็จะเห็นมีปะ มีดามกันเยอะครับสำหรับรุ่น 5 รุ่น 6 แต่พอมาเป็นรุ่น 7 เนี่ย ทางKOMATSUเขา แก้โจทย์มาดีครับผู้ชม ตัวบูมค่อนข้างใหญ่ครับ ตั้งแต่ถ่ายทำคลิปมาผมยังไม่เคยเจอ รุ่น7รุ่น8มีปะมีดามอาร์มแล้วก็บูมเลยครับผู้ชม หรือว่ามันยังไม่เก่าวันนี้ผมก็ยัง ไม่แน่ใจเหมือนกันครับต้องรอดูยาวๆครับผู้ชม ว่าถ้าเก่ามาสัก20 ปีเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับสำหรับบูมอาร์ม เอาวงสวิงเข้าค่อนข้างเร็วครับผู้ชม อยู่ประมาณ11รอบต่อนาที11รอบครึ่งครับ โอ้ พยายามที่จะ ขึ้นไปข้างบนครับจะได้เห็นกันชัดๆ โอ้ มุมนี้เห็น3คันเลยครับผู้ชม โอ้ลมค่อนข้างแรงผู้ชม สำหรับข้อมูลหรือว่าสเปค ของ KOMATSU PC 200 รุ่น 7 นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นเครื่องยนต์ ผมก็ไม่แน่ใจครับว่าใช้เป็นเครื่องยนต์ KOMATSU หรือว่าคอมมินนะครับคันนี้ เครื่องยนต์ของเขาครับผู้ชม143 แรงม้านะครับหรือว่า107 กิโลวัตต์ครับ ใช้เป็น roller 7 ตัว carrier 2 ตัว ใบ track 80 เซนครับ boom arm มีเสริม 3 แฉก ขนาดของปุ้งกีก็ 0.9 ลูกบาศก์เมตรครับคุณผู้ชม น้ำหนักตัวของเขาอยู่ที่ 19 ตันกับอีก 895 กิโลกรัมครับ ตีไปเลยละครับ 20 ตัน น้ำหนักตัวรุ่น 7 กับรุ่น 8 ก็ ต่างกันอยู่ประมาณ 600 กิโลกรัมครับผู้ชม แต่ว่าสดทรงองค์เอวเขาจะเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างเร็วครับผู้ชม ตัววงสวิงก็อยู่ที่ 11 รอบนะครับประมาณนี้ โอ้ ใบแท็กจมไปแล้วครับผู้ชมข้างหนึ่ง อ่ะ200รุ่น5โยนมาให้ครับ ก็ ต้องโยนกันไปเรื่อยๆนะครับผู้ชม รุ่น5กับรุ่น7 boom arm ค่อนข้างจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับผู้ชม โอ้ ถือว่าตัวเดินมีความแรงมากครับ เดินทางมา12นาทีแล้วครับผู้ชม เดี๋ยวคลิปจะยืดยาวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด See First ช่องช.วัชรพลด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมแล้วก็ ทีมงานทุกคนครับต้องขอลาผู้ชมไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ ลาแล้วครับ